ว้าว วันนี้ไก่จะปามาเทสป๋าหนองน้ำพุที่บ้านร่องบง อำเภอเจียงแสน จะมีจัดแข่งตกป๋าเกล็ดวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า นี่นะเจ้า เงินรางวัลอันดับที่หนึ่ง หนึ่งแสนบาท โอเพนล็อก โอเพนเหยื่อ มีจำกัดแค่ ร้อยห้าสิบ คัน เข้าใจสมัครกันเน้อ ผ่อเอาเต๊อะเจ้า ตอนตี้ไก่มาเทสป๋า จะโละขว้างเหยื่อลงปุ๊บ ป๋าก็กินปั๊บเลย งานนี้ม่วนแน่ๆเจ้า ไก่จะลงแข่งตวยหนา เป็นการลงแข่งตกป๋าเกล็ดครั้งแรกในชีวิตไก่เลย งานนี้จัดแข่งโดยบ่อตกป๋าแม่คำเน้อ ป๋าไซส์เอกอันดับที่หนึ่ง เงินรางวัล หนึ่งแสน บาทปู้นหนา มีเงินรางวัลสำหรับป๋าน้ำหนักสูงสุดตวยเจ้า วันนี้ไก่มาเทสป๋าตี้หนองน้ำพุตอนเตี้ยงถึงประมาณบ่ายสาม มาผ่อกันเน้อว่าจะเป็นจะใด วันนี้ไก่จ่อมเป็นสปิวนะเจ้า ม่วนขนาดเลย บ่ได้นั่งรอป๋าเลย คิดเอาคิดเอาเลยเจ้า ป๋าก็มีกะไซส์งามๆทั้งนั้นเลย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นป๋านิล ไก่ใจ๊เวลาเทสป๋ากำเดียวบ่ดายนะเจ้า จ่อมไปประมาณ สาม ชั่วโมงบ่ดาย ขวิดเอาขวิดเอาปอเมื่อยแขนหมดเจ้า เออ ลืมบอกไป อันนี้บ่ใจ้บ่อเลี้ยงนะเจ้า เป็นหมายธรรมชาติ ปล่อยป๋าไปประมาณ สาม ปี๋ ปอละเจ้า ลองยกกระชังขึ้นมาผ่อ ยกปอจะบ่แป๊ ตกแค่ สาม ชั่วโมงได้นักขนาดเลยเจ้า วันแข่งนี้ตกป๋าได้เต้าใด เอาป๋าปิ๊กบ้านได้หมดเลยเน้อ ตื่นเต้นขนาด อยากหื้อถึงวันแข่งเร็วๆ สมัครกันเข้ามาหลายๆนะเจ้า จำกัดแค่ ร้อยห้าสิบ คัน ตอนนี้ใกล้เต็มแล้ว สิบห้า กุมภาเจอกันนะเจ้า